เอา สังเกตนะคะ
ครับ
พอพอเขารู้ว่าเขารอดแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกมีความสุขแล้วเขาก็จะกินแบบได้เต็มที่ตอนแรกตอนเช้ามาให้กินไม่กินนะกินไม่ได้น้ำตาไหล
ครับครับเจ๊ก
มันจะรู้ชีวิตตัวเอง จริงนี่มันเรื่องจริง
เศร้าค่ะ แต่ก็ดีใจที่เลิกทานเนื้อวัวมาหกเจ็ดปีแล้ว ตอนนี้ก็กินเนื้อคนแทน
เนื้อ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย
ก็รู้สึกดีใจนะคะว่าวันนี้ได้มาทำบุญก็ปกติก็ทานเนื้อบ้างแต่ว่าพอเห็นสภาพแล้วแบบ
ม้าม
ทานไม่ลงแล้วอะเดี๋ยวจะลดละเลิกจริงๆจังๆละ สู้ๆ
ก็วันนี้หลังจากที่ตัวเองเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วบริจาคไปหมดแล้วร่างกายตับไตไส้พุงอวัยวะทุกส่วน วันนี้ก็มาให้ชีวิตโคกระบือนะคะ ให้เขาอะเป็นส่วนหนึ่งของ ของของสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกนี้นะคะ ทุกคนรักชีวิตค่ะ โคก็รักชีวิตนะคะ เราก็รักชีวิตยังไงเลิกกินสัตว์กันนะคะ
ไม่ให้กินสัตว์
ไม่กินเป็ด ไม่กินสัตว์ กินหญิงอย่างเดียว
เนี่ยนะ แล้วดูดิกินหญ้าเขาจะมีกล้ามเนื้อ ถ้าเราอยากสร้างกล้ามเนื้อก็ต้องกินหญ้ากัน
มันไม่เป็น
สาธุโนภันเต สังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ มหิสสะโคทา
เจริญพรคณะท่านสาธุชนคณะดอกบัวขาวทุกทุกท่าน การที่คุณโยมทุกท่านได้มาถวายชีวิตโคกระบือเป็นทานให้กับจิตภาวันเนี่ย จิตภาวันวิทยาลัยเนี่ยทำโครงการนี้มา ประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะ เราเริ่มโครงการใช้ชื่อว่าโครงการธนาคารโคกระบือ ก็คือรับบริจาค วัวควายเนี่ยจากญาติโยมที่ไปซื้อมาจากโรงฆ่าสัตว์ เพื่อช่วยชีวิตเขาเนี่ยให้พ้นจากความตาย เมื่อได้มาแล้วเนี่ยก็จะมาพักเอาไว้ที่นี่ก่อน เสร็จแล้วเราก็มีโครงการมอบให้กับเกษตรกรผู้ยากจน เกษตรกรผู้ยากจนเนี่ยก็คือหมายถึงโยญาติโยมคนใดก็ตามที่มีที่ดินไม่ถึงสิบไร่ มีที่ดินเป็นของตนเองไม่ถึงสิบไร่หรือจะต้องเช่าที่ดินเข้าทำมาหากิน แล้วไม่มีเครื่องมือในการทำการเกษตร ในสมัยก่อนเนี่ยเครื่องรถแทรกเตอร์เนี่ยมันไม่ค่อยมี โยมเนี่ยก็จะต้องไปเช่าเช่าวัวเช่าควายไถนา เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเจ้าของวัวเจ้าของควายเนี่ยเกษตรกรเนี่ยเขาจะขายวัวขายควายเมื่อทำนาเสร็จ ของเราเนี่ยพอได้มาเราก็จะทำ <coughs> จะมอบจะมาถึงก็จะมาฉีดยา จะมาพักรักษาไว้สักครู่หนึ่งให้เขาปลอดโรค แล้วก็ทำทะเบียน ตีตรา สมัยก่อนใช้วิธีตีตราที่ตะโพก เดี๋ยวนี้ใช้วิธีเหน็บหูด้วยพลาสติก เหน็บหูเนี่ยเป็นป้ายพลาสติกติดเอาไว้ มีหมายเลข เมื่อได้หมายเลขแล้วเนี่ย เราก็จะบอกไปตามพระตามสถานที่ในจังหวัดต่างจังหวัดจังหวัดที่เคยทำไปก็มีนครราชสีมา ฉะเชิงเทราปราจีนบุรี ขอนแก่น ทางภาคอีสานชัยภูมิก็เคยไป ให้ญาติโยมที่มีความประสงค์จะนำวัวควายไปใช้เนี่ยเขียนประวัติส่วนตัวของเขามา ว่าเขาเนี่ยชื่ออะไรมีอาชีพอะไรมีครอบครัวมีกี่คนบ้างมีความจำเป็นอย่างไร เมื่อเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้มีผู้ที่รับรองว่าเป็นความจริงเนี่ยสามคนด้วยกัน คนที่หนึ่งก็ได้แก่เจ้าอาวาสวัดใกล้บ้านที่สุด บ้านตัวเองอยู่ใกล้วัดไหนให้เจ้าอาวาสเซ็นรับรอง แล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วให้กำนันเนี่ยเซ็นรับรองจดหมายฉบับนั้นมา แล้วก็มาส่งไว้ที่นี่หรือจะส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยเมื่อมีญาติโยมมาบริจาค อย่างชุดเนี้ยสามสิบกว่าตัวเราก็จะเรียกญาติโยมเข้ามา มาเลือกเรียงตามลำดับแล้วก็มอบให้เขาไป การมอบเนี่ยไม่ได้ให้ไปเพียงแต่ว่าอนุญาตให้นำไปใช้งานได้ สิทธิ์ความเป็นเจ้าของยังเป็นของที่นี่อยู่ แต่ว่ามีกติกาอยู่สามข้อก็คือหนึ่ง ไม่ให้นำเอาไปฆ่าข้อสองไม่ให้นำเอาไปขาย ข้อที่สามไม่ให้ใช้งานในวันพระ สามอย่างเอาไปใช้ได้เลยโดยที่ไม่คิดค่าเช่าค่าอะไรทั้งสิ้น ให้ใช้ไปจนกว่าวัวจะไม่หมดแรง แล้วก็ให้เลี้ยงไว้ ถ้าเลี้ยงไม่ไหวให้มาส่งคืนเอามาส่งคืนที่นี่นี่เราก็เลี้ยงเอาไว้ต่อ ให้เขามีชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป การที่ญาติโยมได้ช่วยให้สัตว์ชีวิตหนึ่งเนี่ยได้รอดพ้นจากความตายเนี่ยก็ยังช่วยครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวเนี่ยให้เขา มีเครื่องมือในการทำมาหากินในการประกอบอาชีพไปอีกอีกหนึ่งตัว
ได้ทั้งหมด ห้าห้าเก้าเก้าหกหกจุดสองห้า นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ขอเชิญรับพรครับ
อ้าวต่อไปโยมตั้งใจรับพรนะ โก ภวะอภิวาทนาสีริสนิ มุ
วันนี้เรามาถึงมาทานข้าวมาทานข้าวถึงสัตหีบกันนะคะ ร้านอาหารเทียนทะเล บรรยากาศดีคนน้อย ไม่ต้องแย่งกันกิน
พี่พี่มุ้ยบอกได้บุญกันทั่วหน้าเลย
ไม่ใช่แต่ เดี๋ยวนั่งเล่นก่อน เฮียโตเขาเขาชุดใหญ่แล้วพอไปเออพอไปดูแล้ว
ไม่มันไม่
แล้วแบบเราก็จะไปคิดเยอะ
ไม่แต่ว่ามันเป็นดราม่าไง
ครัวข้างบ้านเนี่ย มันหลอกเนี่ยไอ้ผีพม่าหายไปเลย
มะขินนะ
ใช่ป่ะ
หมดความสำคัญไป
หมดสำคัญไปเลย
immediately เลยเนาะ
เออนั่นดิ
เย็บจากต่อ
เออ
เนื้อเนี่ยนะใช่ป่ะต้องปูนี่ใช่ป่ะแต่มันเป็นลูกปูไง
ส่วนมากจะมีเยอะนะเออเนี่ยนะ
ลูกปู
อืมอร่อยนะ
แทบจ้าให้มีแมลงวันตอม
มันตามปูมา
ทำท่ากำลังหยิบปู
ต้องยังกับบ้าดิ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็อิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกรุงเทพ <laughs> ไม่ต้องถ่ายพง <laughs> ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ มีอะไรก็ติดตามได้ในบอร์ด แล้วก็ มาร่วมสนุกกันนะคะ แล้วจะได้รับรู้ว่างานบุญงานสังสรรค์ของเรานี่ สนุกแค่ไหน ติดตามตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพี่ต้องขออนุญาตว่า